รถสวยคัดคุณภาพต้องที่นี่รำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟ้าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถของเต็นท์เรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ฟ้าได้เลย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่าง หรือว่าใครนะคะจะทักมาทางเพจ inbox ได้เลยสำหรับลูกค้า Walk in นะคะ พิกัดสาขาเราอยู่ที่เขตหนองจอกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ ใกล้ๆ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย ISUZU D-MAX SPARK 1.9S ปี 2017 ค่ะ ได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงนะคะ ตัดกันค่อนข้างสวยเลยนะคะ ตัวรถจะเป็นตัวสีขาวนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยคันนี้ ไฟนะคะเป็นไฟฮาโลเจนแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ข้างล่างมีเบ้าไฟตัดหมอกให้ด้วยไปใส่เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับที่ลูกค้าอยากจะใส่เนาะสำหรับล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็ก GE 37 นะคะ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ให้ไปเลย4เส้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพามาชมบริเวณด้านในว่า รุ่นนี้นะคะ บริเวณภายในเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กระจกรุ่นนี้ก็เป็นกระจกออโต้ไฟฟ้าแล้วนะคะ เปิดปิดง่ายสะดวกสบายเลย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยนะคะ Power Airbag มาพร้อมกับระบบ ABS นะคะสำหรับรุ่นนี้ บริเวณตรงคอนโซลตรงกลางตัวนี้มีแอร์แยกให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารกับคนขับ แล้วก็ด้าน ในส่วนของจอนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจอ 7 นิ้วเชื่อมต่อ USB ได้นะคะ ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้เลยสบายๆ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ manual นะคะ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ เพิ่มเติม เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด เบาะบริเวณภายในก็จะเป็นเบาะสีเทาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างทำความสะอาดง่ายเลยทีเดียวสำหรับบริเวณภายในนะคะ ก็ออปชั่นค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับการใช้งานนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ ก็ออกแบบให้การใช้งานที่ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียว สำหรับบริเวณตู้ทึบนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปชมกันนะคะ ตู้ทึบตู้นี้นะคะ จะสูง2 เมตร 10นะคะ จดทะเบียนลงเรียงให้พร้อมสามารถใช้งานได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพามาชมบริเวณด้านในกันค่ะ เปิดง่ายๆแบบนี้เลย บริเวณตู้นี้นะคะ จะเป็นตู้ตัดใหม่นะคะ รับรองได้ไม่มีการรั่วซึมของน้ำแน่นอนนะคะ ข้างในบุเป็นไม้ให้ด้วยใหม่ ๆ แบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้จะมีการชำรุดหรือว่าการรั่วซึมของน้ำอันนี้เรารับประกันได้ ตัดให้ใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่จะใช้ไปวิ่งงานหรือว่าในเรื่องของขนส่งนะคะ ก็สามารถเช่นเดียวกัน J&T Flat หรืออะไรเงี้ยค่ะ ไปเข้าร่วมกับเขาก็รถแบบนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะยอมรับเพราะว่าพื้นเขาเป็นสีขาวนะคะ สามารถเข้าร่วมหลากหลายเลยสำหรับขนส่งเนาะบริเวณด้านหลังก็จะมีในเรื่องของ ISUZU D-MAX นะคะ เป็นชื่อรุ่นตรงนี้ก็อยู่ด้านหลังเลย ไฟนะคะก็เป็นไฟฮาโลเจนนะคะสำหรับไฟด้านหลัง บริเวณด้านข้างนะคะ ก็ไม่มีรอยหรือว่าเป็นตำหนินะคะ จุดของชำรุดที่เป็นสีถลอกอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะคะ บริเวณรอบคันล้อด้านหลังจะเป็นล้อกระทะนะคะล้อกระทะคู่ด้านหลังสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เปิดปิดน้ำมันสามารถ เติมได้ตรงนี้เลยบริเวณฝั่งผู้โดยสาร ล้อแม็กด้านหน้านะคะเขาจะแบ่งกันคู่หน้าตัวนี้จะเป็นแม็ก TE 37คู่หลังก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ คู่หลังกับคู่หน้าเขาจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวฟ้าจะพามาชมเครื่องกันนะคะว่าเครื่อง 1.9 จะได้อะไรบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ สำหรับเครื่อง 1.9 นะคะ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลย เดี๋ยวแบบนี้สำหรับตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องเดิมๆใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ในเรื่องของอุบัติเหตุจมน้ำอันนี้เรารับประกันได้นะคะ เพราะว่าคานข้างหน้าก็อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยยุบแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของสีสนิมนะคะ ไม่มีขึ้นเลยบริเวณของด้านในนะคะ น็อตต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัวกันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะคะ ใบแท็กต่างๆ นี่คำเตือนข้อมูลรถอันนี้มาพร้อมกับตัวรถเลยรับประกันได้ นี่มีใบแท็กด้านล่างให้ด้วยนะคะ นี่มากับตัวรถเลยใหม่ ๆ แบบนี้ ตัวแบตนะคะ ก็เป็นตัวแมทใหม่ ๆ เช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับตัวเครื่องของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ใหม่ ๆ แบบนี้เลย ถ้าลูกค้านะคะสนใจตัวนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงละเดือน 6,000 นิดๆเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ฟ้าได้เลยนะคะ ที่ 0958518895 นะคะ หรือว่าจะทักมาทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ